สวัสดีครับมาดูผลนิเคอินะครับ นิเคอินี้จะเป็นสองตัวบนนะครับ สองตัวบนรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับนิเคอินี่ผมจะใช้เลขชุดที่สามเป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่สองตัวท้ายก็พอนะครับ มันมีรอบเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ นิเคอิเลขของวันพุธเลขชุดที่สามเลขสองคือเลขแปดศูนย์นะครับ ก็ ตามนี้นะครับนิเคอินะครับนิเคอินี่ถูกรอบเช้าเพิ่งจบไปนะครับนี่ครับ ห้าแปดศูนย์คือแปดศูนย์ตัดมาแค่สองตัวพอนะครับ เลขเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบแปดนะครับสองตัวบนเลขชุดที่สามเลขแปดศูนย์นะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือเอาแปดศูนย์บวกยี่สิบสี่จะได้ศูนย์สี่แล้วก็แปดศูนย์ลบยี่สิบสี่จะได้ห้าสิบหก เป็นเลขครบครบทั้งหมดนะครับแต่ตอนจิ้มจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างตัวสองกอหรือไงก็ก็ตัดได้นะครับก็ถูกเช้าไปแล้วเช้าปิดเจ็ดหกครับเคลื่อนจากแปดศูนย์ไปสี่ตัวนะครับ <coughs> ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันรุ่นละสามร้อยบาทนะครับส่วนมันมีรอบเช้ากับรอบบ่ายก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ สมมติ ถ้าถูกรอบเช้าคือหยุดหยุดนะครับถ้าเช้าถูกก็ต้องเบิ้ลทบมารอบบ่ายลักษณะนี้นะครับเป็นทุนรวมแบบนี้นะครับ พอถูกบ่ายก็จะได้กำไรตามนี้อยู่ลองบวกลบดูเองนะครับ แล้วก็ถ้าท่านที่รูดเว็บไปจ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าตรงนี้ก็จะถูกได้เยอะมากกว่านี้นะครับรวมถึงถูกรอบแรกด้วยนะครับ แล้วก็มาเดินนะครับแนะนำรูดหุ้นหนึ่งชุดเริ่มเล่นตัวละบาทสองบาทแนะนำมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทำไมครับคือมันถูกทุกวันตลอดไปเป็นไปไม่ได้ครับคำว่าถูกทุกวันคือไม่ถูกเช้าก็ก็ถูกบ่ายครับมัน มันถูกตลอดไปจนถึงสิ้นเดือนอีกเกือบห้าสิบวันเป็นไปไม่ได้ยังไงมันก็มีวันวันที่มันหลุดนะครับ หลุดก็ต้องดึงทุนมาส่วนหนึ่งหรือบางท่านอาจจะหยุดและรอวันต่อไปก็ได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ